ครับคุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็เริ่มมีข่าวลือและก็ความเป็นไปได้ที่จะย้ายออกไปที่โรงพยาบาลเอกชนสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจะกลายเป็นอุปสรรคกับรัฐบาลหรือไม่ถ้าคนมองว่ามันเป็นสองมาตรฐานมันเป็นอภิสิทธิชนนะครับวันนี้คุยกันสองท่านครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีและอาจารย์คมสันโพคงนักวิชาการอิสระครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอตุลลองไล่เลียงให้เราฟังนิดนึงครับ ที่ทั้งราชทัณฑ์อธิบายที่แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอธิบายทุกอย่างเนี่ยมันมีข้อสังเกตมีอะไรที่ฟังดูไม่ไม่สมเหตุสมผลมั้งครับคุณหมอครับ
เอ่อ เราไม่รู้ความจริงเราไม่ได้ซักประวัติตรวจร่างกายเองนะครับจริงๆหมอจะวินิจฉัยเนี่ยจะต้องได้ซักประวัติตรวจร่างกายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่จำได้ที่ทีมกรมราชทัณฑ์แล้วก็มีผู้ในการผู้ในการทัณฑสถานนะครับก็ แจ้งบอกว่ามี โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมีปอดอักเสบเรื้อรังแล้วก็มีพังผืดแล้วก็มีความดันโลหิตสูงแล้วก็มี หมอนรองกระดูกสันหลังกดเส้นประสาทนะครับซึ่งเมื่อเทียบเคียงกับเวลาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าจะมีแพทย์ แพทย์ของราชทัณฑ์เนี่ย
ครับ
ตรวจร่างกาย นะครับซักว่าตรวจร่างกายอะไรผมว่าได้อย่างมากก็วัดความดันฟังปอดตรวจดูซีดไม่ซีดแล้วก็อาจจะอาจจะตรวจ ไอออกซิเจนปลายนิ้วนะครับก็ ก็ออกมาแถลงกันเป็นฉากๆเลยว่ามีนั่นนะแล้วก็มีคำว่าเปราะบางมีอะไรออกมานะครับนะไม่รู้ว่าเอาไปลองหักดูหรือยังอะไรเงี้ยนะครับนะ
คุณหมอก็ใจร้ายเกินไปแหม
ลองลองกดกด กดกดหักหักดูนะฮะเขาเปราะบางต้องต้องต้องลองหักดูนะครับ
ครับแต่เข้าใจว่าตอนเข้ามาเนี่ยคงจะใช้ใบรับรองแพทย์จาก ที่ไปตรวจรักษาในต่างประเทศ
เป็นข้อมูลทางการแพทย์ นะครับก็คงจะเห็นบอกว่ามี เอ็ม อาร์ ไอ ของของ กระดูกสันหลังนะครับแล้วก็คงจะตรวจพวก ว่าหลอดเลือดเนี่ยตีบตันกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งอาจจะไม่ต้องทำเป็นสวนหัวใจก็ได้เดี๋ยวนี้เรามี เอ่อ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับแล้วก็หกสี่ section อะไรพวกนี้นะครับเราก็ดู ผลตรวจคลื่นหัวใจ นะ cardiac enzyme แต่ว่าภาพข่าวที่รับรองโดยคุณลูกสาวเองเนี่ยก็บอกว่าคุณพ่อแข็งแรงดี นะครับแต่พอพอเดินเข้าพอลงเครื่องบินปั๊บเนี่ยนะฮะเดินเข้าคุกปี๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยอาการมันเลวลงทันที
ตอนที่ไปตรวจร่างกายกัน
นะครับไม่รู้ท่องบทมาป่ะ นะ
แต่แต่มันเป็นไปได้ไหมอันนี้มันอาจจะมันในแง่เรื่องสภาพจิตใจแล้วมันส่งผลทางร่างกายคนไม่เคยอยู่
แน่นอนครับ ผมอันนี้เดาได้ครับด้วยความด้วยความเห็นใจและเข้าใจมีแน่ครับก็คือเอ่อเครียดนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับความดันสูงแน่นหน้าอกอ่า ครับ
นะครับแต่ว่าความดันขึ้นเนี่ยซึ่งผมคิดว่า อย่างนี้แพทย์ราชทัณฑ์ก็น่าจะรักษาได้นะให้ยานอนหลับเม็ดหนึ่งให้ยาลดความดันเพิ่มโดสยาที่ที่รักษาความดันเฉียบพลันนะมีเยอะแยะนะครับคราวนี้อ่ะมาถึงโรงพยาบาล
ตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็คือคือบอกว่ามีมี เติมคำว่าแน่นหน้าอกแน่นหน้าอกเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับกับโรคที่หนึ่งที่บอกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอันนี้มันเสี่ยงตายได้อันที่สองบอกว่าออกซิเจน sat ตกนะครับซึ่งถ้าใครที่ป่วยโควิดอะไรก็ตอนที่ช่วงที่ป่วยโควิดก็ทุกท่านก็คงได้รับการตรวจปลายนิ้วนะครับอันนั้นเป็นการวัดโดยอ้อมถ้าเกิดคนที่มีอาการ เหนื่อยแน่นเพราะความเครียดกังวลเนี่ย sat จะไม่ตก นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเหนื่อยแน่นเป็นโรคจริงๆมันจะต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้า พอไหวถ้าเก้าสิบห้าโอเคมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเห็นเลขแปดเมื่อไหร่ มาดีแล้ว
น่าห่วง
นะอย่างนี้ก็โอเคอ่ะส่งส่งเสร็จลองลองนึกนะครับผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมซึ่งซึ่งเป็นแพทย์เป็นพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็รู้เลยว่าเมื่อถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ที่ที่ควรจะไปสองที่คือห้องฉุกเฉิน
ครับ
หรือ ไอ ซี ยู
อืม
เท่านั้นนะครับการที่จะมาอยู่ห้องทั่วไปมันจะห้องพิเศษ วี ไอ พี หรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับมันจะต้อง equip หรือว่าต้องเครื่องไม้เครื่องมือมันต้อง เหนือกว่านั้นการให้ออกซิเจน นะฮะมันก็ต้อง มากกว่าปกติ
คือฟังจากอาการที่เขาบอกถ้าเป็นแบบนี้
แน่นอนมาถึงต้องให้ออกซิเจน
ต้องห้องฉุกเฉินหรือ
นะฮะ
ไอ ซี ยู แล้ว แต่ดูดูคำอธิบาย
น่าจะเป็นน่าเป็นเช่นนั้นนะครับ
ฟังจากคำอธิบายของแพทย์ใหญ่เอ่อเหมือนข้ามไปเลย
เราเราดูเราดูจากห้องที่ที่พักอ่ะ
ครับ
นะครับ หลายๆโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเวลาที่ที่คนไข้อาการบอกว่าอาการไม่ดีถึงขนาดต้องย้ายโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีที่ไหนหรอกครับให้เขาเข้าห้องพิเศษเดี่ยว มันยากที่จะมอนิเตอร์นะฮะดูแลรักษามันมันไม่ไม่สมเหตุสมผล
เขาเขาอาจจะเซตใหม่เอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรไปทำให้ห้องนั้นสามารถทำได้ทุกอย่างมอนิเตอร์รักษาได้ทุกอย่างเป็นไปได้ไหมครับหมอ
เป็นไปได้ครับแต่นั้นมันก็เกินเกินมาตรฐานที่จะดูแลนักโทษคนหนึ่งตอนนี้เขาก็คุณกำลังสร้างมาตรฐานหรือฉากที่มันว่าเกินเกินสมควรนะครับซึ่งตรงนี้เป็นที่ครหาที่ตำหนิติเตียนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่รับไปก็คือผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจเต็มๆนะครับ
เอ่อโอเคถ้าตอนนี้เขาตามคำอธิบายของโรงพยาบาลตำรวจก็คืออยู่ชั้นสิบสี่ แม้ว่าคุณหมอจะมีข้อสังเกตทำไมไม่เข้าฉุกเฉินก่อนทำไมไม่เข้า ไอ ซี ยู ก่อนเนี่ยนะแล้ว มันต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่อาการมันถึงจะดีขึ้นมันพอประเมินได้ไหมอ่ะ
โรคแรกที่ที่มันทำให้คนไข้ถึงเสียชีวิตได้นี่คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับอันนี้อันนี้เสียชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความจำเป็นอย่างสูงก็ต้องแถลงออกมาซึ่งผมคิดว่าต้องขออนุญาตนะครับเพราะนี่เป็นเรื่องของข้อมูลผู้ป่วยนะฮะก็เอาถ้าเกิดผมว่าแพทย์ที่ต้องดูแลคนไข้อาการอย่างเงี้ยหนึ่งพอคิดถึงว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ตรวจคลื่นหัวใจเจาะเลือดตรวจ cardiac enzyme นะครับนะสองสามตัวผมว่าระดับโรงพยาบาลตำรวจชั่วโมงเดียวก็ออกแล้ว
ก็รู้ผลแล้ว
นะครับ นะสมัยก่อนพวกผมเนี่ยตอนเป็นนักเรียนแพทย์ใน verb to เดา
ครับ
นะเมื่อ สามสิบกว่าปีก่อนว่าคลื่นหัวใจเนี่ยเวลากล้ามเนื้อใจขาดเลือดมันยังไม่เปลี่ยนมันยังไม่ change นะครับถ้า change ก็โอเคมันบอกว่าอ่านปุ๊บนะฮะอันนี้ตรงตรงขึ้น part นี้นะครับยัง น่าจะสงสัยว่ามีเฉียบพลันแต่ว่าไอการมี cardiac enzyme เนี่ยช่วยได้ซึ่ง step ถัดไปก็คือสวนหัวใจที่จะช่วยชีวิตได้นี่ยังไม่มีข่าวนะฮะผมผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นจริงป่านนี้มีข่าวแล้วก็ว่าทางโรงพยาบาลได้
ต้องทำอะไรบ้าง
ได้สวนหัวใจให้เรียบร้อยทั้งการมันจะเป็นวินิจฉัยหรือที่เขาเรียกว่าใส่ stent นะฮะทำไปเรียบร้อย
ซึ่งห้องผู้ป่วยชั้นสิบสี่เนี่ยคุณหมอคิดว่าไม่น่าจะทำสิ่งเหล่านี้ได้
เขาไม่ทำตรงนั้นอยู่แล้วครับเขาต้องเข้าไปในห้องเฉพาะ
อืม
นะครับซึ่งแต่ว่าบอกได้เลยว่าศักยภาพของโรงพยาบาลตำรวจทำได้ครับ
โอเคโรคที่เป็นมาเอาร้ายแรงที่สุด
คือกล้ามเนื้อใจขาดเลือด
โรงพยาบาลตำรวจ รับรองรับมือได้ไหมครับจำเป็นจะต้องย้ายไปเอกชนเฉพาะทางไหม
ได้ ไม่จำเป็นครับ
ทุกโรคที่เขาบอกว่าเป็นเลยเหรอ
ได้หมดครับ
เออ
หลังกระดูกสันหลังกดเส้นประสาทจะกายภาพบำบัดเป็นมากจะผ่าตัดหลัง
ครับ
จะเป็นแบบเปิดหรือแบบส่องกล้องก็คงได้ทั้งหมดความดันโลหิตสูงใช้ยา นะครับไม่ว่าจะเป็นยาทาง น้ำเกลือหรือว่าอะไรนะครับหรือว่าแม้ยายายารับประทาน ปอดอักเสบเรื้อรังมีรีซิกคือ ดูแล้วเนี่ยภาพข่าวที่ออกมากันนั้นมาในทั้งสี่ข้อเนี่ยมีข้อสองเนี่ยที่ที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ ไม่ตรงไปตรงมาไม่สมเหตุสมผลที่สุด
เรื่องปอด
ใช่ครับ
อืมจากจากโควิดอ่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนบอกเองอ่ะ
ครับ
ผมผมก็ดูไอ้บทสัมภาษณ์ลงโซเชียลเนี่ยนะโซเชียลก็ดูดีอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์เองก็ค้นได้ท่านผู้ชมก็ค้นได้
เอาเอาเป็นว่าจากที่เขาแถลงจากที่เขาแถลงคุณหมอคิดว่าหนึ่งตอนที่เข้าโรงพยาบาลตำรวจก็แปลกๆไม่เห็นพูดขั้นตอนการเข้าห้องฉุกเฉินห้อง
ห้าวันหาย
ไอ ซี ยู
ตรงตรงไปห้องพักพิเศษเลย
ใช่แล้ว ถ้าจะมีความพยายามย้ายไปเอกชนเนี่ยโรคที่คุณทักษิณเป็นโดยศักยภาพโรงพยาบาลตำรวจรับมือได้คุณหมอเฉพาะทางมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะรับรองได้ก็มีเหมือนกันไม่น่าห่วงอะไร
ถ้าผมอยู่ในแผนกอายุกรรมโรงพยาบาลตำรวจผมคงหน้าชาครับ
นาชาว่า
ว่าโรงพยาบาลเรารักษาแค่นี้รักษาไม่ได้ไม่มีปัญญารักษาแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว